สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆ พบกับคุณครูแอลนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆ เรียนรู้หน่วยผีเสื้อแสนสวยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เราไปท่องคำคล้องจองกันก่อนค่ะ
ผีเสื้อเอย ผีเสื้อแสนงาม เจ้าโบยบินไป ตอมดอกไม้ ดูดน้ำหวาน สำราญใจ สุขกระไร หนอผีเสื้อแสนงาม ต่อไปเด็กๆ ท่องตามคุณครูทีละวรรคนะคะ ผีเสื้อเอย ผีเสื้อแสนงาม เจ้าโบยบินไป ดอมดอกไม้ ดูดน้ำหวาน สำราญใจ สุขกระไร หนอผีเสื้อแสนงาม
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ จำคำคล้องจองได้หรือยังคะ ท่องตามกันได้ไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของผีเสื้อกันค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆ กันเลยค่ะ
เลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อ รูปร่างลักษณะของผีเสื้อประกอบด้วย 1. ปีก 2. ตา 3. หนวด 4. ปาก 5. ขา และ 6. ลำตัว เด็กๆ รู้ไหมคะ ว่ารูปร่างลักษณะของผีเสื้อ แต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้าง ปีก ปีกผีเสื้อทำหน้าที่ในการบิน ตา ตาผีเสื้อทำหน้าที่รับรู้ภาพของวัตถุที่เคลื่อนที่ได้เร็ว จึงบินได้ว่องไว ตามจับได้ยาก หนวด หนวดก็คือ ปากของผีเสื้อทำหน้าที่รับรู้กลิ่น และใช้ในการดูดน้ำหวานของดอกไม้ ขา ผีเสื้อมีหกขา ทำหน้าที่เกาะตามที่ต่างๆ ลำตัว ลำตัวของผีเสื้อ ซึ่งไม่มีโครงกระดูกภายใน ลำตัวเป็นวงแหวน หลายๆ วงเชื่อมต่อกันด้วยเยื่อบางๆ ซึ่งเป็นส่วนทำให้เคลื่อนไหวได้สะดวก
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้ไปแล้วว่ารูปร่างลักษณะของผีเสื้อเป็นอย่างไร มีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง เมื่อเด็กๆ เห็นผีเสื้อแล้วก็อย่าไปจับมาเล่นนะคะ ผีเสื้อเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนเรา เราก็เป็นสิ่งมีชีวิต เรายังไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเรา ผีเสื้อก็เช่นกันค่ะเด็กๆ เขาคงไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเขาเช่นกันค่ะ ให้เขาอยู่ในที่ธรรมชาติที่สวยงามนะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องดูแลตัวเองค่ะเด็กๆ ช่วงนี้นะคะ โควิดยังไม่หายจากเราไปไหน ยังอยู่รอบๆตัวเรา เราต้องสวมแมสเวลาออกไปข้างนอก หรือว่าเวลาเจอผู้คนนะคะ ต้องหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่อยู่บ่อยๆนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ครูแอลต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ